สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวขอสอบถามนิดนึงนะครับผม
อ่าฮะ
ก็คือลูกค้านะครับผมรู้สึกยังไงครับกับการออกรถที่นี่ครับผม
ก็ประทับใจ
ประทับใจนะครับ
ขั้นตอนหนึ่งนะอ่า
ขั้นตอน ครับผมรู้จักเราในช่องทางไหนครับ
อ๋อ มีคนแนะนำมา
คนแนะนำมานะครับผมข้อต่อมาก็คือคุณลูกค้าเนี่ยครับผมคือตรงเนี้ยมันมีหลายๆเต็นท์นะครับผมแล้วทำไมคุณลูกค้าถึงเลือกเต็นท์
อ่า อ่าฮะ
NBP Auto Car ของเราคือ
ใช้ได้บริการดีและ take care ดี
ใช้ได้นะครับผมบริการ ดี take care ดีด้วยนะครับผมอยากให้คุณลูกค้าเนี่ย
และ
บอกเชิญชวนญาติพี่น้องหรือว่าลูกค้าคนอื่นหน่อยได้ไหมครับผมอยาก
คือถ้ามีญาติพี่น้องหรือมีใครที่จะมาเราก็จะแนะนำมาที่นี่
โอเคครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อ่าฮะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
หากลูกค้าท่านใดนะครับอยากจะเป็นเจ้าของรถนะครับเหมือนพี่เขานะครับก็สามารถที่จะคลิกเข้ามาดูในแฟนเพจ Facebook NBP CAR นะครับผมหรือในช่องทางYouTube Channel นะครับ NBP CAR นะครับผมหรือลูกค้านะครับมีข้อสงสัยอะไรนะครับในเรื่องการติดแบ็คลิฟต์นะครับผมติดล่าช้านะครับผมหรือว่าติดแท็กนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามได้นะครับผมเบอร์คุณปูนะครับเบอร์ 084 นะครับ639 นะครับผม 7464 นะครับผมมาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเบนเน่พีออโต้คาร์นะครับขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ